สวัสดีค่ะ ชื่อครูศุภมาสเข็มทอง สอนกลุ่มสาระการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนชลราษฎรอำรุง จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ และสามารถปฏิบัติได้จริงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามารับชมวิธีการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งถ้วยตวง ไข่แดง สองฟอง เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว หนึ่งถ้วยตวง กะทินะคะ อ่า ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำใบเตย สองถ้วยตวงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสังขยาใบเตย มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ตะกร้อมือค่ะ สอง อ่างผสมสแตนเลสนะคะ สาม ไม้พาย แต่ต้องเป็นไม้พายที่ทนความร้อนนะคะ สี่ ก็จะเป็นกระทะเทฟลอน หรือที่บ้านไม่มีก็สามารถใช้เป็นหม้อสแตนเลสหรืออลูมิเนียมใช้แทนได้ค่ะ ตอนที่หนึ่ง แป้งที่แป้งข้าวโพดใส่ลงไป น้ำตาลทรายใส่ลงไป เกลือใส่ลงไป คนให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่ไข่ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันใส่น้ำใบเตย กะทิ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีกรองส่วนผสมลงในกระทะเลยนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟแรง ประมาณ สองนาที เปิดไฟ อ่อน ถึงปานกลาง คนไปเรื่อยๆ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เมื่อ ขนมเริ่มสุก จะมีลักษณะ เป็นแป้งใสๆ ข้นๆ เมื่อขนมเริ่มข้นแล้ว นะคะ เราก็จะใช้ ไม้พายนะคะ คนให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของขนมที่สุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ